สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้พี่มากับ challenge ใหม่ของพี่ที่เพิ่งคิดได้สดๆเลย ก็คือ การเว้าอีสานกับการ กับการเล่นเกมสู้ไททันนะคะอ่ะมาดูกันเลยว่าทางนี้จะเป็นยังไง จะพังหรือจะปังหรือจะเละหรือจะยังไง มาดูกันเลยค่ะ เริ่มได้ โอ้ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเลยเด้อค่ะ มื้อนี้ข่อยสิมาฆ่าไททันกับเพลงจี้หอย ปาติโทคือบ่มีไททันจักโตเลยล่ะ ไปใส่เบิดไททัน ต้องเปิดเพลงจี้หอยบ่ถึงจะมาก็ต้องรอข่อยสิร้องให้เจ้ามาล่ะ มาพร้อมหน้าพร้อมตาจะซีดีได้เวลาจี้หอย โอเด้เพื่อนเอ๋ยกึมกึมหนาจังสั่งตะขอมือใส่ลังไม่ใช่ละ บ่แม่นละบ่แม่นละ ปาดปาดโนโนอย่าอย่าฆ่าข่อยเออ นี่ปากเหม็นแท้ ไททัน เมื่อเมื่อกี้แค่สอบๆด้วยค่ะ เมื่อกี้เป็นตัวอย่างเฉยๆมื้อนี้ ข่อยสิเอาจริงแล้ว มานี่ไปใส่เบิด ปาติโทโตดำโตดำบ่แม่นโตดำ โตดำหัวดำหัวดำมานี่ ไปเบิดไปเบิด ทำไมมองนี่มีแค่ไททันตัวเล็กนี่ ทำไมมองที่มี มีไททันโตน้อยแท้ ดูสิ ตัวน้อยน้อย เดี๋ยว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 ข่อยกำลังสิตายแล้วนี่เลยนี่ ปั๊บปั๊บ โอ้โห โอ้โหไททัน ฮะไททันเอียงไททันวิปริตติ ข่อยบ่ตั้งชื่อจั่งซั้นเด้อข่อยสิตั้งชื่อเจ้าว่าไททันสวิงลิงโก อยู่ดีๆเขาเจ้าก็มาล้มใส่ข่อยล่ะข่อยก็ตายพอดี วันใหม่ โอเคโอเคไปกันโลดไปโลดไปโลดขอเขาให้ หน้าซนหน้าซนหลังคาบ้านไปดอกหนึ่งเจ็บบ่นั่นน่ะ ไททันสวิงลิงโกไปไสแล้วล่ะตายยัง เจ้าตายแล้วบ่ ไททันสวิงลิงโก โอ้โห ห่อหมกฮวกเอาไปฝากป้าป้า ไปมาเลยให้มันน่ะหัวโปะ เจ็บบ่ห่อหมกฮวกข่อยเอาไปฝากป้า ป๊าดติโท โตสูงเด้อนี่ กินนมยี่ห้ออิหยังล่ะ นมยี่ห้อฮาตาริติ หรือ หรือนมยี่ห้อโคโดโมะ อืม ไม่ ไม่รู้สิ บ่ฮู้ล่ะ ข่อยฆ่าก่อนเลยเด้อ เจ้าสินำความอันตรายมาสู่เมืองของเฮา จังหวะนี้ใส่เกียร์หมาตบไททัน ป๋าตบบ่โดนล่ะ โอเค ใส่เกียร์หมาวิ่งครับจังหวะนี้ ฮึบ โปะเข้าให้ เอ้า ทิ้งดาบเฮ็ดหยังล่ะนี่ โอ้ย ตายตาย ชีวิตข่อย ป๊าดเพื่อน โอ้ย เพื่อนข่อยแต่ละคนเทพแท้ เก่ง เก่งหลายๆ โอเค สวัสดี เติมมีดบ่เพื่อน สวัสดี พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง อันนี้ ไททันยิ้มยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง ปึ๊บ เรียบร้อย ไททันสวิงลิงโกนี่หายากเด้อนี่ อยู่ดีๆเจ้าก็มาล้มใส่ข่อย แล้วก็กางปีกกางขา แล้วก็เต้น บ่แม่นเต้นนั่นน่ะ นั่นแล่นนั่น อืม ตกล่อง ตกล่องอีกแล้ว นั่นไง ข่อยพูดบ่ทันขาดคำ ไททันสวิงลิงโก โอ้ย เตะข่อยอีกแล้ว ข่อยตายเลย โอ้ย เป็นตาสั่งแท้น้อ ไททันสวิงลิงโก อยู่ไสล่ะนี่ ไททันสวิงลิงโก where are you ป๊าดเข้ามาดงเขาจังสี่เลยดิ มาแล้ว มากี่หอยกัน โอเด้เพื่อนเอ๋ย ป๊าดตีโทษเพื่อนข่อย กำลังสิสนุกกับไททันสวิงลิงโกเลย กำลังสิลองกี่หอย ไปแสละ โอ้ ข้างหน้ามีอีกตัวนึง ไททันสวิงลิงโก ไปแสละ ตบแม่ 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 ตบมัน ตบและใส่เกียร์แผล มา โอเด้เพื่อนเอ๋ย โอ้ my god ลาก่อนเพื่อนเอ๋ย โอเค ข่อยฆ่าได้แล้วสองโต โยโย มีอีกวะ บ่มีแล้วเด้อ บ่เอาแล้วเด้อ ไททันสวิงลิงโก โหดแท้ ไททันสวิงลิงโก sorry เพื่อน บ่ได้ตั้งใจ sorry ซอดวง ซอซ้ำสาย บ่ได้ตั้งใจเด้อ บ่ได้ตั้งใจที่จะแย่ง แต่บังเอิญ มันผ่านลูกตาไปเห็นก่อนนะนะ ก็ขอโทษด้วยจ้า ป๊าติโท พวกเขาหมู่นั่นคือเล่นเก่งแท้ ดูสิ อื มามา มื้อนี้อีกรอบสุดท้าย รอบสุดท้ายแล้วเด้อ มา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  รอบสุดท้าย ถ้าข่อยตายรอบนี้คือจบ จบเด้อค่ะ แตกสอง ว้าว ข่อยนี่เก่งเบาๆเลยเด้อนี่ ก็แน่ละ ข่อยคือนางพยาบาลสุดสวย แล้วก็เก่งเวอร์ เรียบร้อย แตกหนึ่ง ฮึบ อ่ะ อ้อ ขาข่อย ตกเต็มเต็มหลังขาเลย โอ้ แตกได้จังเดะล่ะนี่ อู้ สูงกว่าด้วย ป้าติโท ไปแม่ ไปแม่ Hello เจ้าชื่อหยัง ข้าชื่อพีสะเดิดเยเก๋อ แล้วเจ้าล่ะ ข้าชื่อ Pinmook อ่า Pinmook อ่า Pinmook อีหยังเดียว Pinmook อีหอย ป๊าด ชื่อเจ้าคือ very good แท้ แน่ละชื่อเจ้าอย่างเทพกว่าเยอะเลย พี่สะเดิดเยเก๋อจะดิ ขอจัดหน่อย ขอจัด คอข่อย ข่อยขอเด้อ ขอบคุณหลายๆ โอ้ย ไททันเริ่มซาลงแล้วเด้อ โอ้ ไททันสวิงลิงโกมาแล้ว มา อีหอยหน่อยสักดอก เคาะเขาให้ ไป โอ้โห สวิงลิงโกสองตัวเลยติ สองตัวบ่ได้เด้อ ข่อยสวิงลิงโกบ่ทัน มาปาร์ตี้กับข่อยหน่อยสักสักเพลงไหม บ่ทันแล้ว ข่อยขาดเจ้าแล้ว บ๊ายบาย โอ้ย น้อ มื้อนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อค่ะ รู้สึกว่ามันกำลังสิบั้นปลายไปใหญ่แล้ว ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ข่อยด้วยเด้อค่ะ คลิปหน้าอยากให้ข่อยเฮ็ดอีหยังคอมเมนต์มาบอกได้เลยเด้อ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณหลายๆ ไปละ บ๊ายบาย さよなら thank you อ่า さよなら ありがとう thank you บ๊ายบาย。